เมืองไทยจะอากาศเย็นกว่านี้นอนได้ไหมเนี่ยร้อนนะว่าไหม บางวันก็โคตรร้อนเห็นพวกนักท่องเที่ยวไหมมาบ้านเราสงสารเลย
It's very hot in Thailand.
Very, very, very hot.
หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้ว่าสินค้าจากประเทศไทยเรานั้นเป็นที่ต้องการในตลาดต่างประเทศ สินค้าบางอย่างที่อาจจะดูธรรมดาธรรมดาในประเทศไทยแต่กลับเป็นที่ชื่นชอบและมีความต้องการสูงจากชาวต่างชาติ ด้วยความที่สินค้าไทยนั้นมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครและหาไม่ได้ในประเทศอื่นๆ ประกอบกับชาวต่างชาติที่ได้เคยเดินทางมาเที่ยวเมืองไทยและได้ทดลองใช้สินค้าจนเกิดความประทับใจจนอยากซื้อติดไม้ติดมือกลับไปฝากคนที่บ้านเกิด และในคลิปนี้แอดก็ได้นำเรื่องราวของแป้งเย็นตรางู สินค้าของไทยที่เป็นที่สนใจของชาวต่างชาติ จนขึ้นชื่อว่าเป็นของดีขึ้นชื่อที่ห้ามพลาดเมื่อมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทย แป้งตรางูเป็นต้นตำรับแป้งเย็นเจ้าแรกของโลก ที่ครองใจและอยู่คู่กับคนไทยมานาน และได้ถูกคิดค้นโดยหมอล้วนว่องวานิชโดยมีประวัติว่า มีทนายความคนหนึ่งมาหาหมอเนื่องจากเป็นผดผื่นคัน หมอให้ยาคารามายไปทาแต่ก็ไม่หาย หมอล้วนจึงคิดสูตรแป้งเย็นโดยผสมแป้งและเพิ่มความเย็นแล้วลองให้เอาไปใช้ปรากฏว่าได้ผลดี ผดผื่นคันหาย และยังสบายตัวอีกด้วย ไม่นานหลังจากนั้นสรรพคุณของแป้งเย็นตรางูจึงเป็นที่เลื่องลือไปทั่ว ชาวบ้านต่างบอกกันปากต่อปากถือเป็นแป้งเย็นต้นตำรับยี่ห้อแรกที่ผลิตขึ้นโดยคนไทยที่ได้รับความนิยมอย่างสูง และยังส่งออกไปจำหน่ายต่างประเทศเช่นสิงคโปร์มาเลเซีย อินโดนีเซีย ไนจีเรียฮ่องกงและประเทศจีน และด้วยความโด่งดังบวกกับเป็นสินค้าที่มีคุณภาพดีใครๆที่เคยได้ลองใช้ต่างก็ติดอกติดใจ จนมีชาวต่างชาติได้ทำคลิปรีวิวแป้งเย็นตรางูลงใน YouTube โดยในคลิปนั้นชาวต่างชาติได้บอกว่าแป้งตรางูเป็นแป้งเย็นที่มีคุณสมบัติยอดเยี่ยมมาก เมื่อได้ทาแป้งลงบนผิวก็จะทำให้คลายความร้อนได้โดยทันที ทำให้ผู้ใช้ไม่ต้องทนทรมานกับเหงื่อและผดผื่นคัน แถมเขายังแนะนำว่าแป้งเย็นตรางูเหมาะสำหรับนักผจญภัย เพราะกระป๋องของแป้งที่ทำจากเหล็กและมีฝาเกลียวอย่างดี มันสามารถดัดแปลงเป็นที่เก็บของสำหรับการไปตั้งแคมป์ได้อีกด้วย และวันนี้แอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นของชาวต่างชาติตามสื่อโซเชียลต่างๆมาแปลให้ทุกท่านฟังกันค่ะ ว่าพวกเขามีความรู้สึกอย่างไรกับสินค้าของประเทศไทย โดยความคิดเห็นแรกนั้นชาวต่างชาติก็ได้มาแชร์ประสบการณ์ที่ได้ลองใช้แป้งเย็นตรางูไว้ว่า ฉันต้องทนทุกข์ทรมานมานานหลายปีกับผดผื่นร้อนที่รุนแรงบริเวณเข่าต้นขาก้นและหลัง ฉันซื้อผลิตภัณฑ์นี้มาทดลองใช้และสามารถพูดได้อย่างตรงไปตรงมาว่า หลังจากใช้เพียงสองครั้งในระยะเวลาเพียงสามวัน ผื่นที่เคยเป็นมานานนั้นก็หายสนิทและไม่มีอาการคันอีกเลย ฉันไม่ต้องคอยตอบคำถามเวลาอยู่ในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าที่ยิมอีกต่อไป ไม่ต้องมองกระจกด้วยความรู้สึกหมดหวังกับผื่นที่เป็นมานาน มันได้ผลจริงๆ ความคิดเห็นต่อมาก็เป็นชาวนอร์เวย์ที่ได้มาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองอีกเช่นกันค่ะว่า มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมมาก ฉันแนะนำให้โรยแป้งในถุงเท้าเมื่อต้องเดินป่าขึ้นภูเขาหรือเมื่อต้องทำงาน มันจะทำให้เท้าของคุณสดชื่นตลอดทั้งวัน ฉันไม่สามารถหาซื้อแป้งนี้ได้ที่สแกนดิเนเวีย ดังนั้นฉันจึงต้องไหว้วานให้เพื่อนคนไทยส่งมาให้ทางไปรษณีย์ ฉันสนุกกับวิดีโอของคุณมาก ฉันเคยอาศัยอยู่ในประเทศไทยเป็นเวลาหนึ่งปี ฉันดีใจที่ได้เห็นสถานที่แปลกใหม่เท่าที่ฉันจำได้เช่น กบยักษ์โสธร วิมานพญาแถนและพระพุทธรูปเลเซอร์ ความคิดเห็นต่อมาก็เป็นของคนไทยค่ะ ที่ได้มาแนะนำการใช้งานว่า เพื่อให้ได้ผลดียิ่งขึ้นลองทาบนผิวที่เปียกดู คอมเมนต์ต่อมาก็เป็นชาวต่างชาติที่ได้แสดงความคิดเห็นไว้สั้นๆว่า ฉันว่ามันดูเกินจริง และคอมเมนต์ต่อมาก็ได้มาตอบกลับความคิดเห็นเมื่อสักครู่ค่ะว่า คุณจะยังไม่สามารถรู้ความจริงได้ตราบใดที่คุณยังไม่ได้ลอง อะไรที่คุณไม่รู้ไม่ใช่ว่ามันไม่มีอยู่จริง ส่วนชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้มาแชร์ประสบการณ์ที่เคยได้ลองใช้แป้งเย็นตรางูว่า ฉันเพิ่งซื้อมาใช้โดยความบังเอิญและด้วยความอยากรู้อยากเห็น แต่มันก็ช่วยลดความร้อนได้ดีจริงๆ ฉันรู้สึกเย็นและสดชื่นมากๆ ความคิดเห็นถัดมาค่ะ ก็ได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ฉันได้รับแป้งเย็นนี้เป็นของฝากแต่ฉันไม่สามารถเปิดฝามันได้ และก็ได้มีคอมเมนต์มาตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า คุณจะต้องหมุนฝาของมันทวนเข็มนาฬิกา และก็ได้มีอีกท่านมาตอบกลับเช่นกันว่าฉันสามารถเปิดมันได้โดยการใช้คีมคีบเหล็ก ความคิดเห็นต่อมาค่ะก็ได้บอกว่า ฉันเสพติดการสูดดมแป้งเย็นตรางูกลิ่นลาเวนเดอร์ มันปลอดภัยไหมที่จะสูดดม ความคิดเห็นถัดไปค่ะได้คอมเมนต์ไว้สั้นๆว่า แป้งเย็นนี้มีความมหัศจรรย์มากและมันก็ดีกว่าแป้งตราโกลบอลซะอีก ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ก็ได้บอกว่า ฉันรู้จักผลิตภัณฑ์นี้เพราะคุณ และเมื่อคุณยืนยันว่ามันสามารถใช้รักษาโรคผดผื่นได้ดีจริงๆ ฉันจะต้องลองใช้แป้งนี้อย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาก็ได้บอกว่า แป้งนี้มันช่างเหมาะสมกับอากาศร้อนของประเทศไทยซะจริงๆ ส่วนท่านถัดมาก็ได้คอมเมนต์โดยตั้งคำถามไว้ว่า มันสามารถใช้รักษาสิวได้หรือไม่ ความคิดเห็นต่อมาค่ะได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ฉันเป็นนักผจญภัย กระป๋องแป้งนั้นถึงจะดูเล็กแต่มันก็สามารถใช้ได้หลายครั้งเลยทีเดียว ส่วนความคิดเห็นต่อมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับปัญหาการใช้งานไว้ว่า ฉันไม่สามารถเปิดกระป๋องแป้งเย็นนี้ได้ หรือว่าฉันอ่อนแอเกินไป และความคิดเห็นถัดไปก็ได้มากล่าวเสริมคอมเมนต์เมื่อสักครู่ว่า ฉันก็เจอปัญหานี้เหมือนกัน ทั้งครอบครัวของฉันไม่มีใครสามารถเปิดกระป๋องแป้งเย็นนี้ได้เลย คอมเมนต์ต่อมาค่ะก็ได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า แป้งเย็นนี้ทาตัวได้ดีมาก แต่อย่าเผลอเอาไปทาหน้าเชียวล่ะ คอมเมนต์ต่อมาก็ได้บอกว่า ฉันกำลังเจอกับปัญหาโรคผิวหนังและหลังจากได้ดูคลิปของคุณฉันจะไปลองซื้อแป้งเย็นตรางูมาใช้ ส่วนชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า แป้งเย็นนี้นอกจากจะช่วยคลายร้อนได้แล้วยังสามารถระงับกลิ่นกายได้ดีอีกด้วย และความคิดเห็นถัดไปค่ะก็ได้บอกว่า ฉันเพิ่งซื้อแป้งเย็นตรางูมาทดลองใช้ มันเป็นแป้งที่ดีมาก ทาแล้วรู้สึกเย็นสบายและมีกลิ่นหอม ความคิดเห็นต่อมาก็เป็นของชาวเวียดนามค่ะโดยเขาได้บอกว่า สินค้าของประเทศไทยนั้นมีความแข็งแกร่งมาก สามารถเข้ามาอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตได้อย่างเต็มรูปแบบ ฉันหวังว่าเมื่อเข้าไปซูเปอร์มาร์เก็ตที่เวียดนามคงจะเจอสินค้าเวียดนามบ้างเช่นกัน ความคิดเห็นต่อไปก็เป็นของชาวเวียดนามอีกเช่นกันค่ะโดยเขาได้บอกว่า ใครเป็นผื่นที่หลังหรือที่ตัวแป้งนี้สามารถช่วยคุณได้จริงๆ และความคิดเห็นสุดท้ายก็ได้บอกว่า ตอนฉันไปเที่ยวที่ประเทศไทย ฉันซื้อแป้งเย็นตรางูกลับมา ยี่สิบ กระปุก ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับความคิดเห็นและความรู้สึกของชาวต่างชาติเมื่อได้ลองใช้แป้งเย็นตรางู ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่คิดค้นและพัฒนาโดยคนไทย สินค้าของไทยหลายๆ อย่างนั้นเกิดขึ้นจากภูมิปัญญาชาวบ้าน ซึ่งเมื่อนำไอเดียใส่ลงไปในชิ้นงาน จากสินค้าธรรมดาก็กลายเป็นสินค้าที่ทรงคุณค่าน่าใช้สอยเข้ากับสมัยนิยม และมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น แถมเป็นการสร้างรายได้กลับคืนสู่ประเทศได้อย่างดีอีกด้วย และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
แล้วถ้าฝรั่งที่มาเที่ยวเมืองไทย ได้ลองทาแป้งเย็นเป็นครั้งแรก จะรู้สึกเป็นยังไงนะไป
Amazing Thailand. <laughs>
Cool.
Cool, right?
Yes, very cool.
Okay.
Oh, like dries up my sweat.
นะร้อนนะ ว่าไหม บางวันก็โคตรร้อน เห็นพวกนักท่องเที่ยวไหมมาบ้านเราสงสารเลย